บุ๋มปนัดดากับโมเมนต์อบอุ่นลูกๆช่วยเลี้ยงน้องอาเธอร์สุดน่ารักประทับใจ ครอบครัวสุดอบอุ่นของคุณแม่เก้งบุ๋มปนัดดาวงผู้ดียังคงสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้แฟนๆได้เสมอหลังจากที่เธอต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านน้องอาเธอร์ลูกชายคนเล็กที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่นานบรรยากาศในครอบครัวตอนนี้เต็มไปด้วยความรักโดยเฉพาะจากพี่ๆที่ช่วยกันดูแลน้องอย่างดี น้องอันดามันพี่สาวคนโตและน้องอเล็กพี่ชายสุดละมุนต่างพร้อมใจกันทำหน้าที่ช่วยดูแลน้องชายตัวน้อยเป็นอย่างดีภาพที่ทำให้แฟนๆใจละลายคงหนีไม่พ้นภาพของน้องอเล็กขณะอุ้มน้องอาเธอร์ด้วยความทะนุถนอมกลายเป็นโมเมนต์ที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม ล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดน่ารักลงบนโซเชียลพร้อมกับลูกๆทั้งสามคนในเฟรมเดียวกันพร้อมแคปชั่นที่อบอุ่นหัวใจว่าแม่ดูแลน้องพี่ๆช่วยดูแลแม่น่ารักที่สุดอันดามันอเล็กอาเธอร์ แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและเอ็นดูในความรักความอบอุ่นของครอบครัวนี้หลายคนพูดถึงความน่ารักของน้องอาเธอร์ที่ตอนนี้เป็นขวัญใจของพี่ๆและแฟนคลับไปแล้วไม่เพียงแค่บุ๋มปนัดดาที่มีความสุขกับครอบครัวในตอนนี้แต่พี่ๆเองก็แสดงให้เห็นถึงความรักและความสามัคคีที่ทำให้ครอบครัวนี้กลายเป็นที่รักของทุกคน นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มและพลังบวกให้กับแฟนๆติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้ได้เรื่อยๆผ่านโซเชียลของบุ๋มปนัดดาที่มักจะมีภาพน่ารักๆมาให้ได้ชมกันตลอด